สวัสดีปีใหม่ครับ หลายคนถามเข้ามาว่าคุณหนุ่ม คุณอนุวัฒน์กังวลใจมากเลย บัตรคนจนเนี่ยยังคงใช้ได้หรือเปล่า ต้นปีมกราคม หกห้า แบบนี้ ย้ำว่าบัตรคนจนของคุณยังคงใช้งานได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการทำใหม่ ข้อมูลล่าสุดจากกรมบัญชีกลางนะครับ ขอบคุณที่ส่งมาให้นะครับ ก็คือว่าบัตรคนจนยังคงใช้ได้ แต่ว่าวงเงินซื้อสินค้าจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนเงินอื่นๆที่เคยได้มาก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามติครม.ที่ให้เงินแต่ละเดือนเพิ่มเติมเป็นเดือนละสองร้อยบาท เดือนละสามร้อยบาทเพิ่มเติมบ้าง มันหมดแค่ธันวาคมปีที่แล้วหรือปีหกสี่นะครับ ทำให้หนึ่งมกราคมย้ำว่าบัตรคนจนใช้ได้แต่วงเงินอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ส่วนค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่านั่นรวมถึงเบี้ยคนพิการยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใช้บัตรคนจนไปก่อนนะครับ จนกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีมติให้ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วรอกระทรวงการคลังบอกว่าคุณจะใช้บัตรคนจนอันเดิมเนี่ยจนถึงเมื่อไหร่และเริ่มทำใหม่เมื่อไหร่ รอดูสถานการณ์โควิดก่อนนะ ถ้าโควิดมันเยอะ นั่นหมายความว่าการทำบัตรคนจนก็ต้องขยะเอ่อเขาเรียกเลื่อนออกไปก่อนนะ เนื่องจากว่าไม่อยากให้คนไปรวมตัวกันเยอะๆ รอก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้ ยังคงใช้ได้แต่วงเงิน สองร้อยถึงสามร้อย โอเคนะครับ